บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เจอหน้าครูพอมเหมือนเดิมก็จะเรียนภาษาอังกฤษกันนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับครูพอมอยากจะถามนักเรียนนะครับว่าเราเคยที่จะอยากใช้คำว่าเคยนะครับคำว่าเคยในภาษาอังกฤษดูหรือเปล่า แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคือคำว่าอะไรหรือว่านักเรียนบางคนอาจจะรู้นะครับว่ามันคือคำว่าอะไร แต่ก็ไม่รู้ว่ามันนำไปใช้ยังไงถึงจะถูกต้องนะครับ ซึ่งวันนี้ครูพอมจะมาสอนในเรื่องนี้กันนะครับผม ซึ่งคำนั้นเนี่ยมันคือคำว่า used to นั่นเองนะครับผม used to นะครับ used เติม d ด้วยนะครับผม คำนี้เนี่ยหลักๆแล้วมันก็แปลว่าเคยนะครับในภาษาไทย แต่ว่ามันมีหลักการใช้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ในทุกประโยคได้ หรือว่าใช้ตามหลังอะไรก็ได้นะครับ มันมีหลักการของมัน แล้วเราจะมาดูกันเลยว่ามันต้องใช้วางอย่างไรในประโยคนะครับผม มาดูครับ ก่อนอื่นเนี่ยคำว่า used to เนี่ยมันใช้แสดงถึงความจริงนะครับ หรือว่า fact นะครับ fact การกระทำนะครับ behavior นะครับ หรือนิสัยนะครับ habits นะครับผม characteristic นะครับ habit ตัวนี้จะเป็นคำว่านิสัยก็ได้นะครับ หรือว่าหลักๆแล้วมันจะแปลว่ากิจวัตรนะครับผม สิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรนั่นเองนะครับผม นี่ครับกิจวัตร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะครับผม ถ้าเราใช้ used to แสดงว่ามันเป็นตัวที่จะบ่งบอกถึงสิ่งที่ครูพอมพูดไปเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนั่นเองนะครับ และเรายังสามารถใช้ used to นะครับ ในกรณีของการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าไม่ได้มีอยู่อีกต่อไปแล้วนะครับผม โอเค มาดูกันเลย รูปแบบแรกนะครับ รูปแบบแรก รูปแบบที่หนึ่งของการใช้ used to นะครับ เราต้องจำก่อนเลยครับ ก่อนที่เราจะใช้เนี่ย รูปแบบของมันหรือว่า form นะครับ ที่ครูพอมชอบใช้คำนี้ ก็คือ used to บวกด้วย infinitive นะครับ ลืมกันหรือยังครับว่า infinitive คืออะไร infinitive ก็คือ verb นะครับ bare verb หรือว่า verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนั่นเองนะครับ verb มันคล้ายๆ verb ช่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เชิงว่าจะเป็น verb ช่องหนึ่งเสมอไปนะครับ เป็นตัว verb ของมันเลยนะครับ อย่างเช่น have นะครับ จะไม่ใช่ has นะครับ Have ตัวนี้เนี่ยมันคือ infinitive นะครับ has ตัวนี้มันเป็น verb ช่องหนึ่งถูกไหมครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ infinitive นั่นเองนะครับผม โอเค มาดูกันที่ตัวอย่างประโยคครับ The grocery store นะครับ used to be at the corner of Main and Fifth นะครับผม ก็คือร้านขายของชำเนี่ย used to be at the corner of Main and Fifth ก็คือร้านขายของชำร้านนี้เนี่ยมันเคยตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนนหลักกับถนนสาย ห้า นะครับผม ซึ่ง used to ใช่ไหมครับ มันบอกว่ามันเคยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับผม เขาอาจจะย้ายไปที่อื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ used to นะครับ ต่อมา Carl used to work out every morning but he has been too busy to keep up with it ตัวนี้ครับ used to work out นะครับ work out นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าทำงานนอกนะครับ work out มันแปลว่าออกกำลังกายนะครับ หรือว่าก็คือ exercise นั่นเอง ครับผม ก็คือเขาเนี่ยเคยเคยออกกำลังกายทุกเช้าเลย แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขา has been too busy นะครับ ก็คือเขายุ่งมากกับอาจจะเป็นการเรียนหรือว่าการทำงานครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ตามตามเทรนด์นี้ครับ keep up with it นะครับผม keep up with it แปลว่าตามทันหรือว่าเหมือนกับทำทำต่อไปอะครับผม โอเค ประโยคต่อมาครับ ประโยคที่ สาม My father used to take a donkey to school นะครับผม used to take a donkey นะครับ ลานะครับ พ่อของฉันเนี่ยเคยขี่ลาไปโรงเรียนครับ ก็คือแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของอดีตนะครับผม ตอนนี้พ่อคงขับรถหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปแทนนะครับผม โอเค ก็หลักๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันคือตัวที่บอกถึงการกระทำนิสัยหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วไม่ได้มีผลต่อปัจจุบันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ต้องจำฟอร์มไว้นะครับ used to บวก infinitive จำให้ได้นะครับว่า infinitive คืออะไรนะครับผม โอเค มาดูกันต่อครับ กรณีเดียวนะครับที่เราสามารถใช้ used to เนี่ยครับตัวนี้นะครับ แทน used to นะครับ เราสามารถใช้ used to ที่ไม่เติม d ข้างหลังได้นะครับ มีแค่กรณีเดียวก็คือมันต้องจับคู่ใช้กับ did หรือว่า didn't นะครับ ในประโยคตามหลัง did กับ didn't นะครับ เพราะว่า did และ didn't เนี่ยถ้ามันอยู่ในประโยคเนี่ยมันบ่งบอกความเป็นอดีตหรือว่า past tense ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ used to ที่เติม d เข้าไปนะครับผม ใช้เป็น used to ที่ไม่มี d ตัวนี้แทนนะครับ โอเค มาดูกันเลย ประโยคแรกครับ เป็นประโยคคำถาม Did your father used to take his donkey to school? คำถามของเขาคือ เอ๊ะ พ่อคุณเนี่ยเคยที่เคยขี่ลาไปโรงเรียนหรือเปล่านะครับผม ก็คือเห็นไหมครับว่ามันเป็น did แล้วก็ used to ตัวนี้ตัด d ทิ้งนะครับ อย่าใส่ตัว d นะครับ มันจะผิด grammar นั่นเอง เพราะว่า did บ่งบอกความเป็นอดีตหรือว่า past ไปแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ สอง My father didn't use to take his donkey to school on Mondays because it was needed at the farm นะครับ แปลว่าพ่อของฉันเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นำลาไปโรงเรียนนะครับ ไม่ได้ขี่ลาไปโรงเรียนทุกๆวันจันทร์ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยลาตัวนี้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ฟาร์มบ้านของเขา เพราะว่าต้องใช้งานนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ อยากให้ครูพอมอยากให้นักเรียนจำตรงนี้ไว้นะครับ didn't use to นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรารู้สึกว่ารูปแบบประโยคปฏิเสธ มันค่อนข้างจะยาวไปหรือว่าค่อนข้างจะ redundant นะครับ หรือว่า repetitive นะครับ ตัวนี้ redundant เป็น adjective นะครับ แปลว่าซ้ำนะครับ แล้วก็ repetitive เป็น adjective นะครับ ก็แปลว่าซ้ำซากนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าประโยคของเรามันยาวไป หรือว่า repetitive หรือว่าซ้ำมากเกินไปนะครับ เราสามารถเอาคำว่า used to นะครับ ออกได้นะครับ แต่ว่าต้องมีคำว่า did หรือว่า didn't อยู่ในประโยคนะครับผม อย่างเช่นประโยคตัวเมื่อกี้ครับที่ครูพอมบอกว่ามันเป็น didn't use to take ใช่ไหมครับ เราตัดออกเหลือเป็น my father didn't take his donkey to school on Mondays because it was needed at the farm เราตัดสามารถตัด used to ทิ้งที่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็มีความหมายเดียวกัน บ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเหมือนกันนะครับผม โอเค ดูกันต่อครับ ซึ่งในรูปแบบของประโยคคำถามเนี่ย เราใช้ auxiliary นะครับ auxiliary verb did บวกกับ used to นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งนะครับผม ข้อควรระวังนะครับ ห้ามเติม d ลงไปที่ท้ายคำ use ตัวนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้ามี did แล้ว เพราะว่าถ้าลงเติม use ที่มี d ลงไปเนี่ย มันจะถือว่าผิดไวยากรณ์ทันทีครับ มาดูกันเลย I think we met once a couple of years ago. Did you use to work with Kevin Harris นะครับ ประโยคนี้แปลว่า เอ๊ะ ผมคิดว่าผมเนี่ยเคยเห็นคุณมาก่อนนะครับ ประมาณ สองสาม ปีก่อน คุณเคยทำงานร่วมกับ Kevin Harris หรือเปล่านะครับ ประโยคนี้นะครับถูกต้องครับ เพราะว่าเป็น did นำหน้านะครับ และ used to ไม่มี d ไม่มีตัว d นะครับผม แต่ประโยคที่สองเนี่ย Didn't she used to live in the same street as us นะครับ ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยเคย เคยใช้ชีวิตหรือว่ามีบ้านอยู่บนถนนเส้นเดียวกับเราหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามนะครับ ซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันผิดนะครับ เพราะว่า used to ตัวนี้มันเติม d นะครับ อย่างที่นักเรียนจะเห็นตรงนี้ แต่ข้างหน้ามันเป็น didn't นะครับ ก็คือเป็น past ของ do นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเติม d ลงไป มันจะผิด grammar ทันทีนะครับผม โอเค ดูกันต่อนะครับ แต่คือมันก็มีข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งข้อยกเว้นนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ไม่ถูกหลัก grammar นะครับ แต่ว่าใช้ได้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการที่จะใช้ did กับ used to ที่เติม d เนี่ยครับ ต้องการที่จะใช้ร่วมกันจริงๆเนี่ย เราสามารถใช้ได้ในการพูดนะครับ ในการสนทนา เพื่อเป็นการเน้นคำลงไปนะครับ ว่าเราทำเหมือนเน้นสิ่งนี้ลงไป แต่ว่าห้ามใช้กับการเขียนหรือว่าการสอบเขียนใด ๆ นะครับ เพราะว่ามันผิด grammar นั่นเอง แต่ใช้พูดได้ มาดูประโยคนี้ครับ We never used to mix very much with the neighbors, but we did used to say hello to them in the street นะครับ ก็คือประโยคนี้แปลว่าเราเราไม่เคยที่จะไปรวมตัวกับเพื่อนบ้านมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เคยพูดทักทายเขาตอนที่เห็นเขาเดินอยู่ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้พูดเน้นนะครับ เราจะพูดเป็นว่า but we did use to นะครับ เหมือน did ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเน้น used to นะครับ หรือว่าเราจะพูดเป็น we did use to นะครับ มันเป็นการเน้นการพูดเพื่อให้เหมือนแบบว่ามีความหนักแน่นมากขึ้นนะครับ เหมือนเหมือนทำหน้าที่เป็น adverb ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ในการเขียนนะครับ โอเค รีวิวครับ ก็คือวันนี้ครูพอมได้สอนนักเรียนไปในเรื่องของการใช้คำว่า used to นะครับ หรือว่าคำว่าเคยเหมือนภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งการที่จะใช้คำนี้ได้เราก็ต้องจำฟอร์มของมันก่อนนะครับ ก็คือ used to บวก infinitive แล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า infinitive คืออะไรนะครับผม ซึ่ง used to เนี่ยมันเป็นตัวที่บอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต สิ่งที่เราเคยทำในอดีตนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าที่หลักๆเลยครับของ used to ซึ่งมันก็จะมีไปรวมกับ auxiliary นะครับคำว่า did หรือว่า didn't นั่นเอง ซึ่งมันก็มีกรณีที่ครูพอมได้สอนไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปทบทวนกันดูด้วยนะครับผม โอเคครับ ต่อมาเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยครับผม โจทย์ในวันนี้ครับก็เหมือนทั่วๆไปทุกๆครั้งครับว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมคำลงไปนะครับในในโจทย์ที่เขาให้มา มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ David Beckham จุดจุดจุด play for Manchester United นะครับผม เดวิดเบคแฮมเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังมากครับ แล้วก็เคยเล่นให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเราเติม used to ลงไปนะครับ used to แบบมีตัว d นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มี did หรือว่า didn't นำหน้านะครับผม โอเค ต่อมาครับ we จุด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  have a computer but we do now we do now เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์แล้วนะ แต่ว่า we ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด have a computer แสดงว่าข้างหน้าเนี่ย มันต้องบอกว่าเราไม่มีมาก่อนนะครับ เพราะข้างหลังมี ก็จะต้องตอบว่า we didn't use to have a computer นะครับ but we do now นั่นเอง ตัวนี้ก็นี่นะครับ มี did use ไม่ต้องเติม d นั่นเอง ข้อที่ สาม ครับ มันคือคำว่า they นะครับ เขาให้ they มา แต่ว่าต้องการให้ทำเป็นประโยคคำถามโดยที่มีคำว่า they ด้วยนะครับ ก็คือ work together ให้มาแค่นี้นะครับทำงานด้วยกันหรือเปล่า พวกเขาได้ทำงานด้วยกันหรือเปล่านะครับคำตอบของเขาก็คือ did they use to work together นะครับ พวกเขาเคยทำงานด้วยกันหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนนะครับผม did ตัวนี้มี use ไม่ต้องเติม d นะครับ ข้อที่ สี่ ครับ that restaurant จุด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  be a clothes shop นะครับ a clothes shop ตัวนี้นะครับปุ๊บ ก็คือร้านขายเสื้อผ้านั่นเองครับ clothes ตัวนี้เป็น adjective นะครับ ถึงจะเติม s แต่มันทำหน้าที่เป็น adjective นั่นเองนะครับผม ข้อนี้ตอบว่า used to นะครับ ก็คือภัตตาคารอาหารร้านนั้นเนี่ย แต่ก่อนเคยเป็นร้านขายเสื้อผ้ามาก่อนนั่นเองครับผม แล้วมากันที่ข้อสุดท้ายครับ she จุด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  like him but now they are married นะครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาแต่งงานกันแล้วนะครับ แต่ข้างหน้าเขามีคำว่า like him มาให้ ซึ่งมันต้องตรงกันข้ามกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาแต่งงานแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้แต่ก่อนเขาไม่ได้ชอบกันนะครับ ก็จะตอบว่า she didn't used to like him but now they are married ก็คือเธอเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็แต่งงานกันแล้วนะครับผม โอเค โอเคครับ วันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ทั้งบทเรียนเกี่ยวกับ used to นะครับ หรือว่าคำว่าเคยในภาษาไทยนะครับ ว่าเราต้องใช้อย่างไง แล้วก็ทบทวนนะครับคำศัพท์ที่ครูพอมได้ให้เพิ่มเติมไป และแบบฝึกหัดที่ครูพอมเพิ่งสอนไปแล้วก็เฉลยไปเมื่อกี้นะครับ ให้นักเรียนไปทำเพิ่มครับ ไปหาทำเพิ่มแบบฝึกหัด เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นใช้ได้อย่างถูกต้องมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมทบทวน ทุกๆ บทเรียนที่เราได้เรียนด้วยกันไปนะครับ ส่วนวันนี้ครับครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในบทเรียนหน้าครับ See you in the next chapter. Bye bye. สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.